คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเชื้อเห็ดตับเต่าหรือว่าสีของเชื้อเห็ดตับเต่าจริงๆนะครับที่เขาเดินเส้นใหญ่ เดี๋ยวจะเอาดอกเห็ดออกให้ดูนะครับพวกนี้ก็ จะปล่อยเขาบานแล้วก็หล่นสปอร์ เห็นสีเชื้อเห็ดไหมครับ สีจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่ครับ สีที่เดินอยู่ที่ผิวดินก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลเท่านั้นนะครับเชื้อเห็ดตับเต่า เวลาทำออกมา มันจึงเป็นสีน้ำตาลเท่านั้นนะครับจะไม่เป็นสีขาวสีดำหรือว่าสีเขียวนะครับ เชื้อเห็ดตับเต่าจะต้องเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เท่านั้นนะครับ เป็นสีเหมือนดอกเห็ดเชื้อที่เดินจริงก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ ดูชัดๆอีกที